ฉันน่ะไปล้มคุกเค้กกับมุ่นเบิดเขาสิกินแล้วมื้อแรกนี่
ปิ้งเป็นตาแซ่บแฮงเปิดฮ้านแล้วเด้อทุกคนเนาะ ลูกค้ามาอ่านโทรมาแต่ 11 โมงพู้น แต่สวรรค์หันทันได้เปิดเทื่อ เปิดแล้วค่ะ ขายไปนำอยากเบิดแล้วเนาะ ป๊าดโถ มื้อนี้มีปิ้งนม แล้วก็ปิ้งตีนไก่ แล้วก็มีปลาหมึกเด้อ อันนี้ตีนละ 5 บาทนะคะ อันนี้ 10 บาท มื้อนี้เฮามีดนตรีพร้อมเด้อ ฮ้านเฮานะทุกคน เฮานัดกันมาเนาะ มื้อวานนี้ซุมแซวแล้ว ย้อนหลังวันเกิดให้อ้ายอาจ แต่ว่ามันยังทันได้แล้วเทื่อ นี่ พร้อมเสิร์ฟจ้า 5 บาท 10 บาทเนาะ สบายดี สบายดีตอนค่ำเด้อทุกคนเนาะ เปิดฮ้านจนอยากปิดแล้วฮ้านก็เปิดคลิป
จ้า
มื้อนี้เฮามีดารานักแสดงนะคะ มาก่อนสองช่องเนาะ
จ้า
สาวงามแห่งบ้านนาว่ากับบ้านนาคำนะทุกคน
จ้า นะคะ ซุมแซวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ข้อยนะว่าอย่าไปอยู่ใกล้ลาวเด้อ
มันเป็นอะไร
เจ้าขาวเกินไป อยู่นำกันนะมันเห็นแต่เจ้า
เราเปิดโซลาร์เซลล์ได้โตค่ะ
เดี๋ยวเฮาสิให้ดาราบ้านนาว่าไปตำอานาข้าวปุ้นเด้อทุกคน
ดาราบ้านนาว่า
แน่ อยู่ฮ้านมื้อนี้ก็จะมีลูกชิ้นเด้อ ใกล้สิเบิดแล้วเนาะ ยังซ้ำนี่แหละ ลูกค้ามายุ่มๆ แต่ว่าบ่ได้เปิดคลิป
ลุกอย่างนี้
บอกว่าให้เบิ่ง ให้เบิ่ง
เบิ่งก็ได้แต่เบิ่ง
อย่าเบิ่งซื่อๆ ได้ ก็ซ่อมไว้
เบิ่งกะ
โอ้ย ไม่
ซุมเจ้าฮู้บ่ อันที่เรามาไวนี่ เราบ่ได้ดูบ่ได้หยังดอกเนาะ เรามาซ้อมล้อมปอมปีก อันมื้อคืนนี่มีผู้บ่าวด้อยมาฮ้านซุมข่อยทุกคน
ข่อยบ่ได้อีหยังเด้อ ข่อยนะพูน
บ่ได้ซ้อมล้อมอีหยังเด้อพี่น้อง เพิ่นมานัดผู้บ่าว มานัดผู้บ่าว เออ
ง่ายหลัง
แบบว่าเรามีอีหยังแอบแฝงขนาดเนาะแสงเนาะ ต่อไปฮ้านของเฮาเนี่ยมันก็จะคึกคืนขึ้นอีกเนาะ เพราะว่ามีหมู่หลิ้น ซุมเราสิบ่เฮ็ดติ แต่เขาเบาเอื้อเบาน้ำหายังทันได้มาอยู่ ปะปะ ไปหาตำข้าวปอกข้าวปุ้น
สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวงามแห่งบ้านนาว่าสิไปตำข้าวปุ้นมากินเด้อมื้อนี้เด้อ รอผู้บ่าวน้อยจ้า
ปะปะ อุตส่าห์เอาปลาออกมาแซ่เมื่อวานนี่ ปลามันยังอยู่สองโตเนาะ แล้วเว้ากันนะว่าสิเฮ็ดต้มยำ ฮะ ตีนนะ
เอาข้าวทั้งน้ำนี้
ยังอยู่
เย็นเอาบ่น้ำนี้
จ้ะ เดี๋ยวสิเก็บใส่ถุง ป๊าด มื้อนี้เจ๊ตุ้ยโชว์ฝีมือนะทุกคน ตำข้าวปุ้น
จ้า มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากกินตำ ไผฮู้นำมาเด้อจ้า บ้านสาววันจ้า
<laughs>
แซ่บหรือบ่แซ่บก็กินจ้า
เป็นบุญปากข่อยแล้วนี่หันเนาะ ให้ไอ้อาจแล้วก็ว่าบ่ บ่ บ่ ไอ้อาจแล้ววะ แซ่บแท้แน่นอน อุ้ย แต่ว่าบ่ได้มีหมากเล่นหมากเล่นเด้อ
จ้า
แซ่บเบิด เครื่องเฮาก็บ่ได้ครบได้เค็มดอก ใส่อีกก็ได้ค่ะ บอกปันมีคนมาให้เราอยู่สองคนเบิ่งดัง ใส่บ่ได้แม่
เนาะ เข้มดอกคนละ เข้มกับตื้มกับปุ้นตัว
หรือว่าใส่อันนั้นอีกก็ได้เนาะ
ใส่บ่น้ำปลานี่
ได้เบิด เอาแบบสูตรเจ้าเลย
จักบ่เคยตำใส่น้ำปลาน้ำปูเด้อ มันจะมีลายเม็ดเนาะ
เราซื้อมาเมื่อวานนี้ แต่เราคือว่ามังนาวบ่แซ่บอะ ไม่เข้าใจ
เฮ้ย ยุ่งกันเนาะ
ตัวซ้ำมันหยดมันใหญ่นะ
สิเป็นตากินอยู่บ่พี่น้อง ฝีมือนี่จ้า
กินเบิดค่ะ
ทั้งขี้มูกทั้งขี้ดังนะจ้า มันสิย่อยลงครกอันนี้ สิตำแบบบ่ให้อาร์ตี้เห็นจ้า มันย่อยก็บ่ อันนั้นเด้อ มือข่อยก็ล้างอยู่
ล้างอยู่บ่ ล้างบ่ล้างก็กินนำกันคือเก่านะคะ
มือข่อยก็บ่ได้ไปกดเขียดทั้งหลายเลย งามอยู่ พ่อเป็นหยัง
จ้า
เป็นตาแซ่บอยู่บ่จ้า
เนาะ
สิเข้มบ่จักเนาะ
บ่เข้มดอก
ไม้ไทยเป็นซิลิคอนปลาแดกนะ
ซิลิคอน
โอ้ย พอดีแซ่บเลย หอมเด้ เอาซิมมาซะนะ พูดให้มันเบิดยันมันอิ่ม มาเด้อพี่น้องเด้อจ้า แซ่บบ่แซ่บก็กินนำกันเด้อจ้านี่
แซ่บเหรอ เฮาน่ะ จักตำเท่าใดบ่ มันคือมีน้ำวะ
เฮ้ย ปลาแดกมันก็มีน้ำปะ
แต่ว่าอันนี้แซ่บแล้วเด้อ
ไม่ได้ใส่โคกอันนี้
ขอบใจเด้อ <laughs> เลย มาจะกินอะไรมาเลือกเลยนะคะ ปิ้งของเฮามาใส่จานเลยเด้อ ก็คือมื้อคืนนี้ซุมเฮาหันวันเกิดแหละ ที่จริงมีเอื้อยเราเลี้ยงปิ้งนำเนาะ แต่ว่าของกินนะมันหลายแหละ บ่าวเอื้อหันว่าไว้เป็นมื้อใหม่ก่อนจังอันเอาว่าซั่น และมื้อนี้นะมาหักมาบ่พร้อมกันพี่น้อง ซุมเฮาก็เลยว่าสิกินก่อนมื้อนี้เด้อเนาะ
มาเด้อจ้า
เอา แม่เอาจานมาใส่เลยค่ะนะ นี่ โอ้ โดย โดย
เอานี่จานบ่ ก็จะดูว่าภาพไม่เฮ่
บ๊ายบาย โดย ลูกค้าประจำพี่น้อง ให้พรพร้อม
ให้พรกูมื้อกูเทื่อ
พี่คุณ ปิ้งเด้อทุกคนเด้อ เป็นตาแซ่บแฮงเนาะ แล้วก็กับตำข้าวปุ้นฝีมือ
ดาราสาวบ้านนาวานะจ๊ะ โอ๊ย
สินาง ฝีมือแม่นางโฮงโฮงนะจ๊ะ
วันนี้นะคะ
แม่นางโฮงโฮงเหรอ เอากินกิน โดย บักขามมาจากไหน
เอาสอง
เอาอะไร
แดงสอง
แดงเบิดค่ะ เหลืออันหนึ่ง
อันนี้จักบาท
5 บาทเลย ทุกอย่าง 5 บาทค่ะ
เอาอัน
อันนี้บ่
สองอัน
ลูกชิ้นปลาเนี่ย โอเค ลูกค้ามาตอนสิกินเด้อจ้า
มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า
เอา เปิดแล้ว
เปิดแล้ว หามื้ออื่นกัน เจ้าเลิกโรงเรียนน่ะ ตอนเที่ยงเขาบ่ได้
เขาบ่ได้เขา
เอิ้นว่าหยัง
เออ
พักแล้ว
เส้นนี่อยากว่าอยากยาวอยู่ 1 กิโล ผู้ใดนี่นะเหรอ
จ้า แต่ว่ามักบ่ตัดเอามือยุบ
เปิดที่บ้าน
โอเค โอเค
เอา
ไปกินมาพี่
ก็บ่ได้แล้ววะ
บ่ได้ก็ย่า ใส่
เดี๋ยวอัน
โอ้ พี่น้องเลยยาววันนี้ได้พี่น้อง
โอเค
ฉันคิดว่าพระไม่เฮ
ใส่แจ่วเลยบ่ล่ะ
เอาจ้ะ จ้ะ
ขออนุญาตซีมก่อนนะจ๊ะทุกคนว่า
ฉันอยากเนี่ยปากเหม็นๆ นี่ฉันยากเลย
รสชาติมันจะเป็นยังไงอะ
เอาผักไหมคะ มีการถามด้วยลูกค้าบางคนก็บ่อัน บ่เอาเนาะ ไอเดทเราเบิ่งมือก็เอา ไอเดทเบิ่งมือก็บ่เอา
อย่านะ นี่ผัวเขานะจ๊ะ ไม่จืดนะจ๊ะ
ไม่จืด
แหลกคู่
อ่ะ คันล้นอยู่เฮ้ยบาทหนึ่ง ฉันว่าอยาก
เอาเฮ้ยเขาเจ้ามีหมู
อยากตื้ม
หมูลาดบ่
ป้า
บ่เฮ้ยได้นี่ เขามีหมูลาดบ่
เออ
เอา เจ้าบ่อยากขายบ่เนาะ
เจ้าอยากซื้อไปเรียก
ไปเฮ็ดดองนี่นะ
เฮ็ดดอง
แล้วบ่ขายบ่เนาะ ถ้าขายตัวเท่าไหร่เนาะ ก็ไม่เท่าบักจ้อยดีแล้ววะ
ป้าได้เป็นกระสอบถูกบ่ เอาปิ้งยัง เอาแหลกอะ เอาตีนไก่ก็ได้ ตีนไก่หมดแล้วค่ะ ตอนลูกชิ้นก็ได้ โอเค ไม่ยังแต่ลูกชิ้นปลากับกุ้งได้ละ โอ้ย อันนี้ไม่ได้ อันนี้ฉัน
มีอย่างแน่
ตอนนี้มีปิ้งนม มีปิ้งนม มีตูดไก่ มาเบิ้ง มาเบิ้ง ขอล้างมือก่อนนะ
เผ็ดอยู่นะ
เออ ก็เผ็ดอยู่นะ
ลูกชิ้นยังส่ำนี้ค่ะ ตี้กินอยู่ปิ้งนม
เอาไหม
ไม่กินค่ะ
เอาตูดไก่ปะ เอาค่ะ
มันมาปิ้งด้วย
อะไรคะ อันไหนนะ
ห้องอยู่ไหน
ไก่นะ
เออ เอามาปิ้ง
พอไหม
ปิ้งเสีย
ใส่เจียวอยู่ล่ะ มึงกระตั้งขึ้นที่ถุงมึงยังเหี่ยงลงมาสิ อีนี่มันก็เอาขึ้นสิ โอเคค่ะ ขอบใจเด้อ
จ้า
แม่มันเข้าไว้ในใจ บอก แม่เขาเอาไว้ในใจหมูนั่นแม่มันนะครับผูกไว้ในใจ
ในขาเฮือน
ใหญ่อยู่ มันใหญ่อยู่แม่มันนะ
บ่ค่อยใหญ่
แต่ได้จักตัวลูกมันก็หาตัวนี้
เราเลี้ยงอยู่หลุมก็มี แต่อยู่หลุมจักเลี้ยงโค เขาเลี้ยงแบบชิวแห้งง่าย บ่ได้คือบ้านคือเมืองเรา
แล้วขายตัวเท่าไหร่เนาะ
มาเด้อค่ะ จะมันเห็นฉันบ่นี่
แล้วขายตัวเท่าไหร่เต้นเอา
บ่ต้องเบิ่งดอก ไปส่องช่อง กินเลยทุกคนเต็มที่เลย ห้องไผวะ เคยเซ็ตเอาที่นี่นะ
บ่กินบ่ เซ็ตใส่แล้ว แล้วกินเท่าได้เทื่อ
ขี้ฝุ่นแหละ
จ้า
แกลงไปยังซะ ฉันตอนนั่งถ่าคือฉันก็ให้แกถ่าเนาะ เนาะเจเนาะ
เนี่ยบอกมาแสดง
บ่ หมากแค่ที่มันอยู่ในผุดออกมาอย่างได้เห็น อันนี้กินซุมแซวก่อนนะคะ จะได้ก็ขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อ
จ้า ขอบใจหลายๆเด้อจ้า
ที่เลี้ยงปิ้งเลี้ยงกับแกล้มซุมเฮา มาก่อนได้กินหลายเด้อ มาซ่า เรื่องงบหน่อยเด้อ <laughs> ซุมข่อยสี่คนเด้อ หยอก เดี๋ยวเฮากินอันนี้แล้วเฮาก็สิออกไปหาปลาหน่อยเฮาอีกเนาะทุกคนเนาะ เพราะคือบ่มาส่งบ่ของอาหาร
ทำแรงๆแล้วอะ
เออ จะสงสัยแรงกว่านี้อีก
ปกติก็จักหน่อย
แบบว่าเรามาแกะเอาแล้วพอดีมื้อเช้าเราบ่ได้มาทีนะ แซ่บอยู่ ซุมเฮานะว่าตื้มอันนั้นนะพอดีได้
ตื่มอะไร
ซุมเฮาตื้มปลาแดกอีกแล้วเลยเนี่ย
ตื่มแล้ว
คันเฮาตื่มอีก
เนาะ แซ่บ แล้วก็กินกันที่หมดเลย
มันเค็มเลย
เอาเลยสุขภาพ
ไตนะคะ กินกับอันนี้เค็มๆนี่ดิ เนาะ
ขออนุญาต
ขออนุญาตนะคะ แค่เอาไม้ออกมา
ปล่อย เอาไม้มา
<laughs> ตีนไก่แบบ มีร้านเดียวในหมู่บ้านนะคะ ที่เป็นแบบนี้ จริงๆ อยากเฮ็ดให้มันเป็นซิกเนเจอร์ของร้าน เพราะว่าผ่าแล้วก็แบบลูกค้าก็สิติดใจเด้ ร้านเฮาผ่า
เออ บ่ผิด
อันนี้ใส่หมากพริกเข้าไปโอเคเลยเนาะ แต่อย่างส่วนคนส่วนหลายบ่มักได้ พวกเด็กน้อยเด็กน้อย
อีหลีนะ แล้วกันเด็กน้อยน่ะกินบ่ได้ กินตีนนะจ๊ะ ไม้ 5 บาทเองทุกคนมื้อนี้
เนาะ
ผ่าให้พร้อม
ปรุงให้พร้อม ปิ้งให้พร้อม
เสียบใหม่ กำไรมินๆนะ แต่คันเฮาสิขายแพงเกิน ไผสิซื้อของเจ้าเนาะ ขายเอาสังคมค่ะ ตายแล้ว ผู้บ่าวน้อยเสียน้ำบ่ไปเลย มันใส่แว่นเห็น เพราะว่าจะไปถอยรถ
นี่นะ
เด็กหน่อยก็ยังขี่ได้อยู่สิ ก่อนข่อยอยากได้มีแต่คนบอกว่าขาข่อยสั่น ขาข่อยสั่น
ขี่ลายเด้
จะยามมันนั่นใส่กระสอบข้าวพุ่นแล้วไม่สิครับ ตอนใส่กระสอบ
เคยเห็นอยู่ในคลิปนะ มันขี่แล้วนะ
คือแบบฮะ
หักเกือบเลย
กินอ่างอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะกินอ่างนะจ๊ะ ไปอดบ่ล้นทนบ่ไหวกับมาหาอยู่ฮ้านเด้อจ้า
ซื้อจ้า
มาซื้อจ้า บ่ได้แม่นมา นี่เด้อ มาซื้อซอยแน่ ซื้อซอยแน่ ซื้อซอยแน่พี่น้อง อย่างใดกูบ่ได้เอิ้นเธอเด้อ โอ้
มันหัวควนเขาเลย
หวานใจแชทมาบ่อยากแชท
บ่มีผู้แชทเด้อ
บ่มีผู้แชท บ่มีผู้แชท หาผู้แชทดีนั่น
เงียบปิดแล้วก็นั่งยิ้มอยู่
ก็สิหาแชทบักจ้อยไปทางหมูดำมันนี่
นั่งไปทำไปเถอะ
เออ
ประหยัดมา
บ่ ข้อยสิไปถามให้ดอก
ถามให้ดอก
ก็แง่งรถ
แล้วเราก็ลงเกลือแล้วก็เอิ้นถามเนาะ
หมูได้อยู่ลุ่มก็มีบ่
เราเลี้ยงขาย เราขายอยู่ดอก
เออ เห็นลายางมาก่อนสิถาม
แต่มาแล้วก็ยัง
เราเลี้ยงมาเราเลี้ยง
โอ้ น้ำครับ
บ่บอกให้เราแลก แต่ผมว่าลักปลาหมึก
ไรเนี่ย ไรเนี่ย
ถ้าบ่ทันอยากแลกบ่จะไป
ที่จริงเขามีเครื่องดื่มมาด้วยจ้ะ
เฮ้ย
ย่างแต่เมื่อคืนเนี่ย
ถ้าบ่ทันคิดอยากแลกบ่เนาะ ตกมันมาลักปลาหมึกนี่เนาะ
นัวได้ใจเว้ย
แต่กี้ก็มักอยู่ดอกไก่งวงนะพี่น้อง บ่มีตังว่า
นั่งเฮิงแล้วบ่อยาก
มันเริ่มนั่งเฮิงแล้วเริ่มบ่มักแล้วเดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้ว่าเด้อ เรียกเบิ่งนางเงินนางงอนมันก็บ่ได้มักแล้วเด้อ
อลีแต่ตะกี้นั้นก็มักมันอยู่ มักคน มักมันพึ่ง มักอิหยังแบบซี้หั้นนะ
มันเป็นตาย้าน
บัดมันมาดูบัดนี้เริ่มบ่มักแล้วพี่น้อง
เบิ่งหน้ามันก็ย่อยสมสะ เขากินอยู่ติ
กิน
กินกับผู้มักนะ แซ่บพอเราไปเนาะ
เขาอบ
เนื้อมันก็คือไก่เฮาเด้อบ่เนาะ
มันก็ย่าง
เคยกินแต่ห้าง
ห้างเคยอยู่ อันตะกี้น่ะไปเกี่ยวข้าวให้อาจารย์แล้ว ข้าวต้มห่านสุกิน
ว่าจะไปอ่ะ
เอ้า แรกคุเด้อ แล้วก็ซ้ำพอ
จักอะไรแบบว่าเอาข้าวผัดจีนข้าวหลอกข้าวลงเข้าไปอย่าง
เออ
เอามันหักดีมันเพิ่นได้หั่น เอาอร่อยได้หั่น
แต่เบิ่งเสร็จผมกับบ่คือเลย
กินสองมือสองตีนพูดด้วยฮะ
ไว้ให้แซงจ้า
โนโนโน
อย่าเด้อเขาบอกค่ะ มันไม่ครบจำนวนค่ะ เออเขาบอกค่ะ
บ่อยากหัวเจ้าเห็นบ่
มีไข่หน่วยเดียวจ้า
เขาเล่ามา
สิปากว่าบ่ทอตาเห็นเด้อ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
กำลังมาสิมือฉันกำลังสิมือ
เมื่อรอดกินแล้วกระไปรอด
เออฉันสิไปรีบแล้วถามเบิ่งโลก
กินทอดบักแน่นอนแล้วกับมือจ้า
เอากากินทอดไปแล้วว่าบ่อื่นมันบ่เห็นหน้ามันเลย
มามามา
ว่างทางใจ
พออยากเจ้าบ่มาเนาะ
สิได้ลงมาไว้สิบ่ได้อยู่เฮิง
ว่าหยัง
เอาลงมาแล้ววะ
จังงง
ให้เรามาก่อนให้เรามาก่อน
สิอยู่จักทิศหนึ่ง
เออขอพัก
อุ้ย
ว่ามันคืนเบิดแล้ว
พระราชทานเหรอ
2 โลพอดีเป๊ะเป๊ะ
ขอบคุณค่ะ มามาเดี๋ยวเขาใหญ่บนนั่งดีกว่า
โอเค
คุณเจ้าเห็ดยังได้ป่านะ
มันบ่มี
บริสีเห็ด
เออป่านั่นนะ
ไปสีได้สะ
บ่ฮู้
เธอเอาไว้กินรสสวรรค์
แซดบอกเลยเด้ตั้งแต่เวน
หาตังค์ก่อน
ไปใหญ่ออกไปถูกปะ
ดิมาขัดจังหวะเขาอู้ดีดีดีเธอแยกไว้ให้ฉันยั่ว
โอเค ทุกคนเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเด้อเนาะสบายดี เดี๋ยวสิใหญ่วงออกมาแล้ว
สบายดีเด้อมาแล้วเด้อ
จ้าจ้าสุภาพจะกินเบิดไปพอเด้อทางก็กินตีนนึงซุ้มข่อยก็ได้
นางตัวยังเบิดจิบตีนแล้ว
บ่โดนไปบอกกี่ตีน